คำนี้ดี episode นี้สนับสนุนโดย
Galaxy Note ยี่สิบ และ Note ยี่สิบ Ultra Powerphone ยุคใหม่ work กว่าใครในแบบคุณ
This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง คุณผู้ฟังครับ วันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนมาทำ checklist กันนะครับ ไปเจอบทความน่าสนใจ ชื่อเรื่องว่า twenty signs you're succeeding in life even if you don't feel like you are twenty signs you're succeeding in life even if you don't feel you are ก็คือสัญญาณ ยี่สิบ สิ่งนี้นะครับ เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าจริงๆ คุณกำลังประสบความสำเร็จในชีวิตอยู่ ต่อให้คุณจะไม่รู้สึกอย่างนั้นก็ตาม หลายๆ คนที่คิดว่าชีวิตของเราเนี่ย มันไม่ได้เรื่องเรามันแย่ อายุก็ต้องเท่านี้แล้วยังไม่มีความสำเร็จอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยสักอย่าง ซึ่งประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ก็คือความเป็นชิ้นเป็นอัน เรามองความสำเร็จว่าต้องเป็นชิ้นเป็นอัน ต้องจับต้องได้ เป็นบ้าน เป็นรถ เป็นงานดีๆ เป็นค่าตอบแทนสูงๆ เป็นแฟนหล่อๆ สวยๆ รวยๆ รวมแล้วก็คือเป็นสิ่งหรือเป็นคนที่สามารถแสดงให้คนอื่นเห็นว่านี่เป็นของเรา เรามีกูมี ดูนี่ มีอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ที่จริงแล้ว คุณอาจจะมีสิ่งที่จัดได้ว่าเป็นความสำเร็จอันน่าภูมิใจแต่เรามองข้ามไปอยู่แล้วก็ได้นะ มาติ๊กตามไปทีละข้อพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งนะครับ Your relationships are less dramatic than they used to be ความสัมพันธ์ของเราความรักของเราคู่ของเรานะครับ ดราม่าน้อยลงกว่าสมัยก่อนเยอะเลยอ่าจริงๆแล้วเนี่ยจะถามว่ามันถึงกับสามารถจะดราม่าฟรีเป็นศูนย์เลย ก็อาจจะยากนะ แต่ว่ามันดราม่าน้อยลงเยอะอะไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวเราทั้งคู่ที่เราเลือกนะครับ แฟนของเราในสมัยนี้กับแฟนของเราสมัยก่อน เราอาจจะแบบเฮ้ยรู้แล้วว่าควรจะต้องเลือกคบคนยังไง ถึงจะทำให้ดราม่ามันน้อยที่สุด เขาบอกว่า as we age we should develop maturity ถ้าเกิดเราเติบโตขึ้นนะครับ as we age เมื่อเราอายุมากขึ้นแล้วเนี่ยเราควรจะ develop maturity maturity ก็คือความเป็นผู้ใหญ่วุฒิภาวะนะครับ and drama is not maturity การมีดราม่าเนี่ยไม่ได้แสดงให้เห็นว่าเรามีวุฒิภาวะที่เหมาะสมนะครับ Maybe your relationships were drama filled in your past, but if you have moved beyond that, then you're successful. เออ อย่างน้อยนี่ถือเป็นความสำเร็จนะ การมีความสัมพันธ์ที่ดราม่าน้อยลงกว่าสมัยก่อนเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าใช่ติ๊กไปแล้วหนึ่งข้อประสบความสำเร็จนะครับ ข้อสอง You're not afraid to ask for help and support anymore. เมื่อก่อนอาจจะใช่นะ เราอาจจะรู้สึกว่าการเอ่ยปากออกไปว่าเราต้องการความช่วยเหลือ ช่วยฉันหน่อย มันเป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนแอของความไม่เก่ง เราเลยไม่กล้าที่จะขอความช่วยเหลือ แต่จริงๆแล้วเนี่ย asking for help does not equal weakness การขอความช่วยเหลือไม่เท่ากับ weakness ไม่เท่ากับความอ่อนแอนะครับ เขาบอกว่า no person has ever succeeded in isolation. Isolation ก็คือการปลีกตัวออกไปสันโดษอยู่คนเดียวนะครับ Condition of being alone นั่นคือ isolation ไม่มีใครคนไหนหรอกที่สามารถจะประสบความสำเร็จอยู่ตัวคนเดียว โดยไม่ต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่นสักกนิดเดียวนะครับ มันต้องพึ่งพาใครในรูปแบบไหนในแง่มุมในกรณีไหน สักอย่างหนึ่งเกือบจะเสมอเลยนะครับ It takes teamwork to accomplish goals. หลายๆ ครั้งเป้าหมายของเราจะสำเร็จได้ด้วยการร่วมมือร่วมใจทำงานด้วยกันนะครับ Asking for help is a sign that you have grown as a person. เพราะฉะนั้นถ้าเราเก็ตครับว่าความสำเร็จมันสามารถจะมาได้ด้วยการช่วยกันไปช่วยกันมา และการขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ไม่ใช่เรื่องที่น่าอับอาย แล้วก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ ไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอเลย นั่นคือเราประสบความสำเร็จในการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอีกหนึ่งขั้นแล้วนะครับ ข้อสามครับ You have raised your standards. อ่ามาตรฐานเราถูกยกขึ้นไปก็คือ อะไรที่เราเคยหยวนในสมัยก่อน หยวนกับความกากกากหยวนกับความไม่โอเค หยวนกับมนุษย์ห่วยห่วยในชีวิต คืออ่ะช่างมัน ยอมเขานะครับ ตอนนี้ไม่ยอมแล้ว You don't tolerate bad behavior anymore from other people or even yourself. ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมแย่ๆของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมแย่ๆของตัวเอง เมื่อก่อนเราอาจจะอยู่กับมันได้ แต่ทุกวันนี้เรารู้ดีกว่าเมื่อก่อนแล้ว เราเติบโตแล้วมาตรฐานเราสูงขึ้น เราไม่ยอมแล้วนะครับ You don't spend time with the energy vampires in your life anymore. คำนี้ดีเนาะ energy vampires vampire ก็คือผีดูดเลือดใช่ไหมครับ ผีดูดเลือดที่มันคอยแบบดูดเอา energy เอาพลังงานของเราออกไปเนี่ยนึกออกเลยเนาะว่าเป็นแบบมนุษย์เพลียๆมนุษย์ที่อยู่ด้วยแล้วแบบ ทำไมมันทำให้เราชีวิตของเรามันหมดหวังหมดเรี่ยวหมดแรงหมดความสุขขนาดนี้ เราไม่โอเค ที่จะให้คนเหล่านี้เข้ามาพรากความสุข พรากพลังงานในการใช้ชีวิตของเราออกไปอีกแล้ว มาตรฐานเราเปลี่ยนแล้วนะครับ ข้อนี้ใช่หรือไม่ใช่ ติ๊กนะครับ ข้อ สี่ ครับ You let go of things that don't make you feel good อันนี้ก็สำคัญนะครับ อะไรที่เราควรมีในชีวิตก็สำคัญ แต่อะไรที่ควรตัดทิ้งจากชีวิต ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ Self love is success การรักตัวเองได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะครับ You love yourself enough to say no to anything that doesn't make you happy or drags you down. Drag ใครสักคน down ก็คือไปฉุดเราลงสู่ที่ต่ำไปทำให้ชีวิตเราตกต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่จะทำแล้วไม่มีความสุข หรือจะทำให้เราตกต่ำเรากล้าที่จะ say no นะครับทำได้ถือว่า succeed นะครับ ข้อ ห้า ครับ You have moments where you appreciate who you see in the mirror. อ่าใครที่เราเห็นในกระจกเงาก็คือตัวเราเอง เรารู้สึก appreciate คนที่เราเห็นในกระจกหรือเปล่า จริงๆแล้วเขาบอกว่าเราอะควรจะชื่นชมนะครับ คนที่อยู่ในกระจกตลอดเวลานะ ถูกว่าแต่เข้าใจได้ว่ามันจะมีบางโมเมนต์ที่เราแบบ weak ที่เรารู้สึกแย่กับตัวเอง เป็นธรรมดาของมนุษย์ แต่ว่าเราสามารถจะกลับมาสู่ความรู้สึกโอเคกับตัวเองได้ เร็วและบ่อยแค่ไหน นั่นคือค่ามาตรฐานของเราหรือเปล่า คือปกติแล้วรักคนที่อยู่ในกระจกนี้เหลือเกิน แต่บางโมเมนต์ไม่ค่อยรักมันเท่าไหร่นะครับ แต่ที่สุดแล้วก็จะกลับมารักเหมือนเดิม นั่นควรจะเป็นค่าตั้งต้น ควรจะเป็น default นะนะครับ เพราะฉะนั้น appreciate คนที่คุณเห็นในกระจกครับ ถ้าทำได้ประสบความสำเร็จนะครับ ข้อ หก ครับ You have learned that setbacks and failure are part of self growth. คุณเก็ตแล้วว่า ความล้มเหลว ความผิดพลาด เป็นเรื่องธรรมดาและเป็นขั้นตอนปกติของการเติบโตนะครับ Having success one hundred percent of the time is not realistic. ใครมันจะไปประสบความสำเร็จตลอดเวลากับทุกเรื่องทุกเวลา มันไม่ realistic มันไม่มีอยู่จริงนะครับ Life is about victories and losses. ชีวิตคนเราก็ต้องมีทั้งชนะ มีทั้งแพ้ สลับกันไปเป็นเรื่องปกตินะครับ ข้อนี้คุณเก็ตหรือเปล่า ถ้าเก็ตและยอมรับได้จริงๆนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ข้อ เจ็ด ครับ You have a support system that includes people who would do anything for you.
คุณมีคนดีๆ อยู่ข้างๆตัวหรือเปล่า If you have figured out the people who have your back and recognize the ones who only pretend that they do, then you have succeeded. คุณสามารถจะบอกได้ละว่าคนที่อยู่ในชีวิตคุณเนี่ยใครแท้ ใครปลอม ใครที่ support เราจริงๆ have our back จริงๆ คือคอยช่วยเหลือสนับสนุนเราจริงๆ หรือใครเป็นพวกเสแสร้งว่าจะทำอย่างนั้นแต่จริงๆไม่เลย ถ้าคุณสามารถแยกแยะได้ นี่คือความประสบความสำเร็จที่น่าภูมิใจมากๆนะครับ ข้อ แปด ครับ you don't complain much การบ่นเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าสมมุติเกิดเราบ่นน้อยลงนะครับบ่นน้อยลงเรื่อยๆ เพราะเราเก็ตว่าจริงๆแล้วเนี่ยบ่นไปก็เท่านั้น นั่นคือคุณ show growth นะ คุณแสดงให้เห็นถึงการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ของคุณนะครับ ถ้าสามารถบ่นให้น้อยลงได้ นั่นคือสิ่งที่ทำยากมากๆ และถ้าคุณทำได้คือประสบความสำเร็จนะครับ ข้อ เก้า ครับ you can celebrate other successes คุณสามารถจะเฉลิมฉลองชัยชนะของคนอื่นได้ นี่คือมาชัวร์มากนะ เป็นผู้ใหญ่มากๆ ไม่ใช่ว่าทุกความสำเร็จของคนอื่น จะทำให้เรากลับมาเสียเซลล์ เอาจริงๆ เราอาจจะไม่ใช่คนที่ริษยาหรืออิจฉาที่เห็นคนอื่นได้ดี อันนั้น อันนั้นอาจจะเป็นตัวตนของเรานะ ไม่ใช่คนขี้อิจฉานะ แต่บางทีเนี่ยเราหวั่นไหวกับความสำเร็จของคนอื่น เพราะมันทำให้เราอดเทียบตัวเรากับคนอื่นไม่ได้ แล้วเราก็จะรู้สึกแย่กับตัวเองนะครับ ถ้าสมมุติเกิดคุณก้าวข้ามผ่านโมเมนต์นี้ เฟสนี้ของชีวิตไปได้แล้ว ไปจนถึงจุดที่เราเห็นแล้วว่า เฮ้ย ความสำเร็จของคนอื่นไม่ได้ทำให้เราเป็นไอ้ขี้แพ้นะ Just because other people succeed, that doesn't make you a failure. And the more positive energy you give to other people's victories, the more you will create your own. ยิ่งเราสามารถจะส่ง positive energy ไปให้กับความสำเร็จชัยชนะของเพื่อนๆได้มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งสามารถสร้างชัยชนะของตัวเองได้มากขึ้นเท่านั้นเช่นเดียวกันนะครับ ข้อ สิบ ครับ you have passions that you pursue คำว่า pursue ก็คือตามไล่ล่านะครับ คุณเจอแล้วว่าชีวิตของคุณเนี่ยมี passion อะไร You're not stagnant คำว่า stagnant ก็คืออยู่นิ่งๆ เฉื่อยชานะครับ เป็นเป็นน้ำที่ไม่ไหลอ่ะ เป็นน้ำที่ไม่ไหลแล้วมันก็จะแบบเน่า นิ่งและเน่านะครับ นั่นคือ stagnant. You know you have something wonderful to contribute to the world. คุณรู้แล้วว่าคุณมีอะไรสักอย่างที่สำคัญแล้วก็วิเศษมากๆ ที่สามารถจะแบ่งปันให้กับโลกนี้ได้ You have unique talents and gifts. เจอแล้วว่าพรสวรรค์ที่เป็นเอกลักษณ์จริงๆของคุณคืออะไร Not only do you know that, you pursue it. แล้วไม่ใช่แค่รู้ด้วยนะ คุณลุกขึ้นมาไล่ล่า ไล่ล่าก็คือทำยังไงก็ได้ให้เราเก่งในเรื่องนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ ทำยังไงก็ได้ให้เราใช้สิ่งนี้ที่เรารักเนี่ยไปทำประโยชน์ให้กับคนอื่นด้วย นั่นคือคุณประสบความสำเร็จมากๆแล้วนะครับ ครึ่งทางแล้วครับ นั่นคือ สิบ ข้อ ติ๊กไปแล้วกี่ข้อ มาดูข้อ สิบเอ็ด ครับ ข้อ สิบเอ็ด คือ you have things to look forward to เขาว่า look forward to something ก็คือตั้งหน้าตั้งตารอคอยอะไรสักอย่าง ด้วยความตื่นเต้น ความตื่นเต้นเป็นสิ่งสำคัญนะ ถ้าเราแบบเริ่มหมดความตื่นเต้นกับชีวิตแล้วเนี่ยน่าเป็นห่วงนะครับ เพราะเราจะเริ่มกลายเป็นซอมบี้ ซอมบี้คืออยู่เฉยๆ ไม่แคร์ ไม่สน ไม่อะไรทั้งสิ้น นั่นคือคำว่า you're dead inside คำว่า dead inside หรือว่า dying inside ก็คือข้างในของเราเหมือนคนตายไปแล้ว ไม่มีอะไร exciting ให้เราแบบ look forward to เลยนะครับ ก็จะใช้ชีวิตไปวันๆ ไม่มีความกระตือรือร้น ความแบบว่า กิ๊บกิ้วกับอะไรต่างๆ ที่แม้จะยังไม่เกิดขึ้นในวันนี้ แต่เป็นความเป็นไปได้ ที่จะเกิดขึ้นและคุณอยากเห็นสิ่งนั้นเนี่ย มันเกิดขึ้น แล้วคุณลุกขึ้นทำอะไรสักอย่างนะครับ นั่นคือคุณไม่ dead inside อันนี้สำคัญมากนะ เพราะว่ามีคนจำนวนมากที่ dead inside ถ้าคุณไม่ dead inside แต่ยังรู้สึก alive นั่นคือคุณประสบความสำเร็จมากๆแล้วนะครับ ข้อ สิบสอง you have goals that have come true. เออ มันต้องมีอะไรสักอย่างสิในชีวิตของเราที่เป็นความสำเร็จ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน หรือจะใหญ่โตแค่ไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ แต่มันต้องมีอีกสักอย่างหนึ่งที่คุณเคยทำแล้วสำเร็จมาแล้วนะครับ อย่าลืมว่าความสำเร็จของแต่ละคนหน้าตาไม่เหมือนกันเลยนะ ความสำเร็จของคุณคืออะไร คุณสามารถบอกได้ว่าฉันได้ประสบความสำเร็จเรื่องอะไรมาบ้างแล้ว อย่างน้อยสักเรื่องหนึ่ง นั่นคือเป็นชีวิตที่ดีมากๆแล้วนะ เพราะมันจะมีหลายๆคนซึ่งไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยทำอะไรสำเร็จนะ แต่เขาไม่ recognize success อันนั้น ก็แปลว่าต่อให้คนอื่นมองว่าเขาสำเร็จมากแค่ไหน เขาจะมองไม่เห็นว่า อ๋อนี่เหรอคือความสำเร็จ อ๋อนี่เหรอคือความภูมิใจ เขาก็จะไม่รู้สึก fulfill กับอะไรเลยที่ตัวเองเคยทำมานะครับ ถ้าคุณเคยรู้สึกภูมิใจกับอะไรสักอย่างที่คุณเคยทำมา นั่นคือน่ายินดีด้วยมากๆแล้วนะครับ ข้อ สิบสาม ครับ you have empathy for others. คุณรู้จักเห็นอกเห็นใจ เข้าอกเข้าใจเพื่อนมนุษย์คนอื่นนะครับ Empathy equals spreading love and positive energy into the world. Successful people know that. คนที่ประสบความสำเร็จจะรู้เลยครับว่า การที่เรารู้จักเข้าอกเข้าใจ เห็นอกเห็นใจคนอื่น มันคือการ spread the love and positive energy เป็นการแพร่กระจายขยายความรัก แล้วก็พลังงานบวก ไปสู่โลกนี้ นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ข้อ สิบสี่ ครับ You love deeply and open yourself up to be loved by others. ถ้าเกิดคุณอาจจะไม่เคยเห็นความสำเร็จของตัวเองเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่าง แต่คุณมีความรักที่ดี หรือคุณอาจจะเคยมีความรักที่ดี ต่อให้ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้ว และคุณยังกล้าที่จะเปิดตัวเอง ให้กับความเป็นไปได้ที่จะเจ็บเพราะความรัก นี่คือความกล้าหาญอย่างแบบสุดยอดนะ เพราะหลายๆคนจะไม่กล้าเปิดใจตัวเองให้กับใครเลย เพราะว่ากลัวเจ็บ กลัวช้ำ ยัง move on ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดในวันนี้คุณยังแบบมา แฟนคนต่อไปคือใคร ความรักครั้งต่อไปเมื่อไหร่จะมากล้าและไม่กลัว นี่คือสิ่งที่น่า celebrate และน่ายินดีด้วยมากๆนะครับ Love is risky and sometimes scary for people. It's the one thing that we all strive for, but it's also intimately tied to the one thing we fear the most, rejection. คำว่า rejection คือการปฏิเสธ ถ้าอย่างน้อยคุณเป็นคนไม่กลัวการปฏิเสธ have no fear of rejection นั่นคือสุดยอดแล้วนะครับ ข้อ สิบห้า ครับ You refuse to be a victim. เราปฏิเสธที่จะเป็นเหยื่อ เพราะหลายๆคนเนี่ยจะรู้สึกว่า ถูกชีวิตทำร้ายรัวๆ ทำไมเราถึงเป็นคนแบบซวยขนาดนี้ โชคไม่เข้าข้าง สวรรค์ไม่เข้าข้าง มีแต่คนแย่ๆ มาทำอะไรแย่ๆใส่ You know that life doesn't always happen to you. เรารู้ว่าไม่ใช่ว่าคนทุกคนจะมีโชคดีเสมอ ชีวิตจะเข้าข้างเราเสมอ เราเก็ตนะครับ And successful people refuse to be kept down by life experiences. คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่ต่อให้ถูกชีวิตทำร้าย ก็ไม่นอนกองอยู่อย่างนั้น เออ เพราะเขาจะเก็ตว่า เฮ้ย ไอสิ่งที่เราเจอเนี่ย คนอื่นก็เจอ มันไม่ได้ตั้งอกตั้งใจจะมาถล่มทำร้ายเราอยู่คนเดียว คนที่เติบโตแล้ว คนที่จะประสบความสำเร็จได้ในชีวิต เขาจะเก็ตเรื่องนี้ ไม่ใช่ว่า ฉันเป็นเหยื่อ ฉันเป็นเหยื่อ play victim ตลอดเวลา แล้วก็โบยทุกสิ่งทุกอย่างให้กับอะไรก็ไม่รู้ตลอดเวลา ว่าเราถูกกระทำตลอดเวลานะครับ คนแบบนี้ไม่น่าจะประสบความสำเร็จกับอะไรได้นาน แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีความคิดแบบนี้ เฮ้ย ชีวิตก็แค่โดนทำร้าย ลุกขึ้นมาใหม่ก็ได้เว้ย นี่แหละคือคุณต้องประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะครับ ข้อ สิบหก ครับ You don't care what other people think เรื่องนี้ผมว่าทำยากที่สุดในบรรดา ยี่สิบ ข้อนี้เลยก็ว่าได้นะ คือการที่เราจะไม่สนใจว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเราเนี่ย อืม เพราะจริงๆ เราต้องเข้าใจนะว่า we can't please everyone เราไม่สามารถจะเอาใจทุกคนได้ ถูกไหม แล้วบางครั้งมาตรฐานที่สังคมจะตัดสินว่าอันนี้ดี อันนั้นไม่ดีเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราโอเค หรือสิ่งที่เราทำได้ก็ได้ เพราะฉะนั้นตัวตนของเราโดยธรรมชาติ อาจจะไปทำให้สังคมตัดสินแล้วเลยทันทีว่าคนนี้ไม่โอเค ก็ได้ แต่นี่เป็นเรื่องธรรมดานะ เราต้องเก็ตว่าแบบ เฮ้ย มันต้องมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับเราอยู่แล้ว เป็นปกตินะครับ จะมาคาดหวังให้ทุกคนโอเคกับเรา เห็นด้วยกับเรา ชื่นชมเรา อย่างไม่มีเงื่อนไข เฮ้ย มันไม่ได้นะครับ so you just keep true to yourself and love the person you are เราก็ทำได้แค่ซื่อสัตย์ be true to yourself คือซื่อสัตย์กับสิ่งที่เราเป็นจริงๆ แล้วก็รักในสิ่งที่เราเป็นจริงๆ ถ้าคุณทำได้ นั่นคือคุณมาชัวร์มากๆ คุณเป็นผู้ใหญ่แล้ว และคุณต้องมีชีวิตที่ดีได้แน่นอนนะครับ ข้อ สิบเจ็ด ครับ you always look on the bright side คำนี้มันอาจจะถูกแปลได้ว่าโลกสวยนะฮะ เออ ทุกอย่างมันต้องมีสองด้าน dark side กับ bright side ใช่ไหม มีด้านมืด มีด้านสว่าง บางครั้งเราอาจจะโดนกล่าวหาว่า ถ้าเกิดเรามัวแต่มองด้านสว่าง คือเราเราไม่ยอมมองสิ่งที่มันแย่กับโลกนี้เลย ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะ เราเห็น เราเห็น แต่เราไม่ต้องตั้งใจไปมองและหมกมุ่นกับมันก็ได้ นั่นคือคำว่า look on the bright side แม้แต่ในสถานการณ์ที่มืดที่สุด เรายังพยายามหามุมที่มันสว่างได้ แม้แต่จะเป็นจุดเล็กๆจุดเดียว เราก็มองหามันจนเจอ look on the bright side คือพยายามมองอะไรก็ตามให้เจอแง่ดีของมันให้ได้ ชีวิตมันเต็มไปด้วยความผิดหวังอยู่แล้ว นั่นเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าเกิดเราพยายามจะเลือกมองว่าความผิดหวังก็อาจจะเป็นเรื่องดีๆได้นะ มันก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็จะทำให้สุขภาพจิตของเราอย่างน้อย ดีกว่าคนอื่น ที่พยายามจะมองแต่ด้านมืด เราไม่สนใจจุดสว่างสักจุดหนึ่งในสิ่งนั้นในเรื่องนั้นเลยนะครับ So no negative experience is ever wasted as long as you can learn from it. ก็คือไม่มีประสบการณ์แย่ๆประสบการณ์ไหน จะเป็นเรื่องเสียเปล่า ถ้าเราสามารถเรียนรู้จากมันได้ แม้สักนิดเดียวก็ตามทีนะครับ ข้อนี้ติ๊กไหมครับอ่าถ้าติ๊กเก่งมากๆนะครับ ข้อ สิบแปด ครับ You accept what you can't change.
เราต้องยอมรับได้กับอะไรบางอย่างที่เราเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้จริงๆอ่ะ อืม มันมันมีหลายอย่างนะที่ต่อให้เราทุ่มเท หรือเราเก่งหรือเราฉลาดแค่ไหน เราก็เปลี่ยนไม่ได้ เรายอมรับว่ามันมีสิ่งอย่างนั้นอยู่นะครับ All you can change is how you view what happens. เราเปลี่ยนได้แค่อย่างเดียว คือวิธีมองของเราต่อสิ่งที่เกิดขึ้น และข้อ สิบเก้า you change what you can ในขณะเดียวกันมันก็จะมีบางอย่างที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะ And successful people don't sit around accepting the negatives that are changeable. เพราะฉะนั้นคนที่จะประสบความสำเร็จคือคนที่จะไม่นั่งอยู่เฉยๆ และไม่ทำอะไรเลยกับสิ่งแย่ๆ ที่จริงๆแล้วเปลี่ยนได้นะครับ เรามองออกหรือเปล่าว่าอะไรเป็นอะไร อะไรเปลี่ยนไม่ได้ ก็ต้องเปลี่ยนที่เราเอง อะไรที่มันแย่แต่เปลี่ยนได้ เราทำอะไรกับมันหรือเปล่า และข้อสุดท้ายสำคัญมากๆเช่นเดียวกัน you are happy ถ้าเกิดเรา happy สักอย่าง นั่นคืออย่างน้อยเราประสบความสำเร็จหนึ่งเรื่องแล้ว ในการดูแลอารมณ์ของตัวคุณเอง ซึ่งเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ นั่นเอง ถูกไหมครับ อย่างน้อยดูแลตัวเราเอง ให้มีความสุขในแบบที่เป็นตัวเรา ไม่ต้องแคร์ว่าความสุขที่เรามีที่เราเป็นเนี่ย มันจะคูลไหม มันจะเท่ไหม มันจะดีงามไหม สังคมจะยกย่องไหมว่าเป็นความสุขที่ควรค่า จริงๆ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขได้อะ มันก็ควรค่าแล้วแหละ ผมว่านะ เออ เพราะฉะนั้นนั่นคือ ยี่สิบ อย่างที่ผมหวังมากเลยนะว่า คุณผู้ฟังคำนี้ดีจะติ๊กแบบรัวๆนะครับ แล้วถ้าสมมุติเกิดยังมีข้อไหนที่ยังไม่ได้ติ๊กไม่เป็นไรนะครับ อย่าไปกดดันตัวเองขนาดนั้น เราไม่จำเป็นจะต้องมี ยี่สิบ ข้อนี้พร้อมๆกันในเวลาเดียวกันก็ได้ แต่อย่างน้อยผมว่าอยากให้มีเรื่อยๆนะ บางเรื่องที่ติ๊กไว้อาจจะต้องไปลบทิ้งในบางบางช่วงของชีวิต ก็ไม่แปลกนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาติ๊กใหม่ แต่ว่าอะไรที่เคยติ๊กไม่ได้ แต่วันหนึ่งสามารถกลับไปติ๊กได้ว่า เออ เช็ค อันนี้สำเร็จแล้ว มันเป็นเรื่องที่ดีครับ ที่ชีวิตของเราจะมีความเปลี่ยนแปลง มีไดนามิกขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวดี เดี๋ยวแย่ แต่อย่างน้อยถ้าเกิดเราสามารถเติมสิ่งดีๆเข้าไปได้เป็นระยะ แล้วก็หยิบสิ่งที่แย่ๆออกมาได้เป็นระยะ ผมว่านั่นคือชีวิตที่ดีมากๆแล้วนะครับ สรุปศัพท์ที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ maturity maturity ก็มาจาก mature บางคนอ่าน mature หรือ maturity ก็มีนะครับ ถูกทั้งสองอย่างเคยได้ยินทั้งสองอย่างนะครับ นั่นคือมีวุฒิภาวะหรือว่าเป็นผู้ใหญ่นะครับ maturity isolation isolation ก็เป็นคำนามเราอาจจะได้เคยได้ยิน isolate ที่เป็น verb นะครับ แปลว่าแยกออกไปคำว่า isolation ก็คือภาวะที่เรา ปลีกตัวออกไปสันโดษออกไปอยู่คนเดียวนั่นเองนะครับ isolation stagnant คำนี้เป็น adjective แปลว่าเฉื่อยชา แปลว่าหยุดนิ่ง แปลว่าไม่พัฒนา ไม่ขยับเขยื้อนนะครับ นั่นคือ stagnant look forward to แปลว่าตั้งหน้าตั้งตารออะไรสักอย่าง look forward to dead inside หรือว่า die inside นะครับ ก็หมายถึงภาวะที่แบบข้างในเหมือนตายไปแล้ว ไม่มีความสุข ไม่มีความหวังใดๆ ในชีวิตเลย นั่นคืออยู่ก็เหมือนตายประมาณนั้นคือ dead inside look on the bright side ก็คือพยายามมองหาอะไรดีๆ แง่มุมดีๆ จากสถานการณ์ที่มันอาจจะแย่ก็ได้นะครับ นั่นคือ look on the bright side และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่ episode แรก มาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม สี่พันสามร้อยสิบเก้า คำและสำนวนครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้นะครับ ฝากติดตามฟังรายการของเราได้ทาง YouTube Spotify และทุกที่ที่คุณฟังพอดแคสต์ ผมบิ๊กบุญวันนี้ไปก่อนนะครับ อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.